หนิงปณิตาเคลื่อนไหวถึงเป้ยปานวาดหลังออกจากกลุ่มมานาน เรียกได้ว่าเหมือนจะเป็นสัญญาณที่ดีเลยแหละค่ะสำหรับความสัมพันธ์ของสองอดีตเพื่อนซี้อย่างเป้ยปานวาดและหนิงปณิตา หลังเคยมีข่าวลือออกมาว่าเพื่อนรักแตกคอกัน หลังจับได้ว่าเพื่อนกุข่าวเรื่องสามี เพราะไม่นานเป้ยก็ได้ออกมาเปิดใจว่าตัวเองออกจากกลุ่มแล้ว เพื่อความสบายใจ เนื่องจากทุกอย่างไม่เหมือนเดิมและทำใจยากเหมือนกันที่ต้องสูญเสียเพื่อนที่รักมากซึ่งหลังจากที่ออกมาพูดในครั้งนั้นก็ไม่มีโมเมนต์อะไรออกมาให้ได้ติดตามกันอีกเลย แต่ล่าสุดเมื่อลูกสาวของเป้ยน้องปาลิน จะต้องเข้ารับการผ่าตัดหลังตรวจเจอว่าต่อมอะดีนอยด์และต่อมทอนซิลโต หนิงก็ได้วางทุกอย่างและเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ เอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ พี่โปรด พี่จะดูแลน้องเอง น้องปาลิน พี่โปรดอยู่ใกล้ๆปาลินนะ ซึ่งหนิงก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เลยว่าปาลินหายไวๆค่ะท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าดีใจมากเลยค่ะ รักทั้งสองคน ปลื้มปิ่มมากค่ะ รักแม่ทั้งสองคนค่ะ อยากเห็นแม่หนิงมาหาปาลินค่ะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับของทั้งสอง แอบลุ้นเลยว่าความสัมพันธ์ของสองเพื่อนซี้จะได้รับการเยียวยา และกลับมาเหมือนเดิมได้ในสักวัน เพราะที่ผ่านมาก็คอยช่วยเหลือและอยู่ข้างๆกันมาทุกช่วงของชีวิต